เกิดมาฉันยังไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนใครเขาเลยนะแม่ เซ็นยกบ้านให้ฉันหน่อยได้ไหม ประโยคเด็ดจากหนังเรื่องนี้ เรื่องราวของคู่รักชายชายคู่หนึ่งที่พวกเขายอมทุ่มทั้งแรงกายแรงใจ ช่วยกันสร้างสวนทุเรียนแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อวาดฝันไว้ว่าจะเป็นเหมือนดั่งวิมานของพวกเขาทั้งสองคน แต่แล้วโชคชะตาก็ดันเล่นตลกกับพวกเขา เมื่อวันหนึ่งแฟนของเขาดันเกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้เขาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน และที่พีคกว่านั้นที่ดินและทรัพย์สมบัติต่างๆ ดันเป็นชื่อของแฟนเขา มันเลยทำให้เขาไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆ และที่ดินแห่งนี้เลย และเมื่อตัวแฟนของเขาไม่ได้มีคู่สมรส และก็ไม่ได้มีบุตรโดยชอบธรรม จึงทำให้มรดกและก็ที่ดินต่างๆ ตกไปอยู่ในมือของแม่ของเขา ซึ่งแม่เขาก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยสิ แม่ของเขาดันมีลูกบุญธรรมอีกคนนึงที่ติดตามมาด้วย และทีนี้แหละครับ การมาของทั้งสองแม่ลูกนี้ จึงทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของความบาดหมาง และก็ความแค้น ก็ในเมื่อเราเป็นคนสร้างสวนทุเรียนนี้ขึ้นมากับมือและมันก็จะไปอยู่ในมือของใครก็ไม่รู้ที่เป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยจะมาเอาเรื่องไปเนี่ยนะ เขาจึงต้องทำทุกวิถีทางครับเพื่อแย่งชิงสวนทุเรียนของเขากลับคืนมา แต่อีกฝั่งหนึงก็ได้รับมรดกนี้มาอย่างถูกกฎหมาย เพราะว่าเป็นแม่ถูกต้องตามกฎหมาย จึงได้รับมรดกของลูก ก็ถูกต้องแล้วนี่สงครามการแย่งชิงสวนทุเรียนแห่งนี้จึงเริ่มต้นขึ้น เพราะว่าเขาอุตส่าห์ลงทั้งแรงกายและก็แรงใจในการสร้างสวนทุเรียนแห่งนี้ขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาทั้งสองคน และก็เป็นคนรักของลูกตัวเอง แต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคุณแม่ที่ให้กำเนิด แต่ก็ได้รับมรดกนี้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ทั้งสองฝั่งมีเหตุผลของตัวเองหนังเรื่องนี้ครับเป็นการตีแผ่ความไม่เท่าเทียม และก็เป็นการเล่นประเด็นเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมเพราะว่าเมื่อเราสมรสแล้วแต่เราไม่ได้จดทะเบียนสมรส ทุกอย่างที่เป็นของเราอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้นะ เพราะการอยู่ด้วยกันมันอาจจะไม่ใช่เครื่องการันตีได้ว่าทุกอย่างที่เราร่วมสร้างมาด้วยกัน มันจะเป็นของเราในตอนสุดท้าย แต่ทางนั้นทางนี้ครับความรักก็ยังเป็นสิ่งสวยงาม และมันก็มีผลของมัน ซึ่งหนังเรื่องนี้จะทำให้เห็นเลยครับว่าเป็นคนเหมือนกันแต่ทำไมคนหนึงถึงอยู่อย่างสบาย แต่อีกคนหนึงกลับอยู่อย่างยากลำบาก ซึ่งทางที่เราก็เป็นคนเหมือนกัน แต่ว่าการปฏิบัติและก็การเป็นอยู่นั้นแตกต่างกันลิบลิ่วเลย และหนังเรื่องนี้ครับก็มีมีมออกมาหลายๆอย่าง และก็มีประโยคยอดฮิตอย่างเช่น หมอกูยอมแล้ว หมอกูยอมแล้ว ถ้ากูไม่ได้อะไรไปมึงก็ต้องไม่ได้เหมือนกันศึกนี้พูดเลยครับว่าทั้งเจ็บทั้งแสบอ๋อแล้วก็เป็นการฉลองเดือนแห่งไพรมันด้วยนะ และใครที่อยากจะรู้ว่าตอนจบจะเป็นอย่างไร หรือใครที่ยังไม่ได้ดู สามารถรับชมต่อได้ที่วิมานหนาม ตอนนี้ on streaming อยู่บน Netflix สามารถตามไปดูได้ ไปไปดู